นึงครับว่าอะไรคือความตั้งใจในการนำเสนอตัวเองให้เป็นทางเลือกของประชาชนในการเลือกตั้งสสครั้งนี้ครับ
ความตั้งใจก็คือเราอยากจะสร้างโมเดล สำคัญโมเดลหนึ่งก็คือโมเดลของการเลือกตั้งแบบไม่ซื้อเสียงแบบโปร่งใสแบบใสสะอาดท่ามกลางการเลือกตั้งครั้งนี้ที่มีข่าวมีข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีการซื้อเสียงกันอย่างมโหฬารนี่คือแรงบันดาลใจหนึ่งคือเราด้วยความ เรา เป็นคนในโซเชียลเรามีพลังโซเชียลบางอย่างเราก็อยากเอาตรงนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อที่จะให้ ถ้าเกิดมันถึงขั้นพลิกไปถึงชนะก็จะมีบรรทัดฐานหรือโมเดลใหม่ของการเลือกตั้งที่หาดใหญ่ที่เกิดขึ้นแล้วว่าต่อไปคนรุ่นหลังห้าปีสิบปีข้างหน้าคุณเป็นลูกชาวบ้านคุณเป็นลูกคนจนคุณไม่มีทุนแต่คุณมีความรู้ความสามารถคุณก็สามารถที่จะเป็นผู้แทนได้ชนะการเลือกตั้งได้
ความมั่นใจและเสียงสะท้อนจากการหาเสียงเลือกตั้งหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่ายิ่งเดินยิ่งยิ่งมั่นใจเพราะว่าเราเดินไปทุกๆพื้นที่ ชาวบ้านให้การตอบรับดีออกมาต้อนรับให้กำลังใจส่งข้อความมาทุกช่องทาง อันนี้ยิ่งทำให้เรายิ่งมั่นใจในวิธีทางของเรานะเพราะว่าถ้าคนไอ้ไอ้คนการเมืองเก่าเขาก็ไม่มั่นใจเราเขาก็การันตีเขาพูดตั้งแต่แรกว่าเราไม่มีโอกาสชนะได้ถ้าเราไม่ซื้อเสียงชาวบ้านเราไม่มีหัวคะแนนเราจะชนะได้ยังไงคะแนนเราไม่มีเราไม่มีบัญชีรายชื่อถืออยู่ สามสี่ หมื่นเสียงเราจะชนะได้ยังไงอันนี้คือคนการเมืองแบบเก่าเขามองแต่เราเราในฐานะเราที่เราเดินเราลงพื้นที่ทุกวันเราก็คิดในมุมเราว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้เหมือนกัน
โอกาสที่เราเห็นที่ว่าเราคิดว่าเรามีสิทธิ์นี่คืออะไรครับ
คือเราเราไม่ได้เดินมั่วที่เดินวันนี้อยากไปเดินตรงนั้นอยากเดินเดินแล้วเดินไปเรื่อยจนไอ้มันทั่วเมืองไม่ใช่เรามาตามข้อมูลวิทยาศาสตร์เราดูจากเพจผู้ติดตามหลังบ้านเราเจาะจากฐานผู้ติดตามว่า สมมติผู้ติดตามล้านกว่าคนเนี่ย พื้นที่ของคนที่ติดตามในเพจมากที่สุดและให้ความสนใจกับชีวิตเรื่องราวของจูรีมากที่สุดคือคนในเทศบาลนครหาดใหญ่ ตอนเราขาขายออนไลน์อยู่บ้านเลขที่ที่เราส่งของไปขายมากที่สุดคือคนในพื้นที่ของตำบลหาดใหญ่นี่คือข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้นเหล่านี้มันก็มีสิทธิ์เพราะเราไม่ได้มีแต่กระแสเราคิดว่าเนี่ยข้อมูลเหล่านี้จะผันแปรเป็นคะแนนเพราะว่าเราก็มีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่นานแล้วไม่ใช่อยู่ดีมาปุ๊บใครจะเพิ่งรู้จักเราอืม
หากได้รับโอกาสเลือกตั้ง พี่น้องประชาชนครั้งนี้เป้าหมายในการทำงานในพื้นที่นโยบายเชิงพื้นที่เป็นยังไง
นโยบายเชิงพื้นที่ก็คือเราพยายามเอาเป็นว่าสิ่งแรกที่พอมันเกิดขึ้นแล้ว เราไม่รู้ว่าสสหนึ่งคนสองคนจะเปลี่ยนประเทศนี้ไปได้มากแค่ไหนเปลี่ยนพื้นที่ไปได้มากแค่ไหนแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแน่นอนคือมุมมองของการเลือกตั้งในครั้งถัดไปหรือมันจะกลายเป็นความคิดหรือคนภายนอกหรือว่านักการเมืองท้องถิ่นที่จะมองต่อการเลือกตั้งในหาดใหญ่ในทุกๆระดับมันจะต้องเปลี่ยนไปแน่นอนจากบรรทัดฐานใหม่ที่เราสร้างขึ้น
ต่อไปเรือที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่วันนี้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการหาเสียงจากเดิมยังไงบ้างครับเพื่อจะให้เข้าถึงพี่น้องประชาชน
คือด้วยความว่าการเมืองของเรา เราทำการเมืองแบบไม่ซับซ้อนนะฮะไม่ได้ต้องเรียกประชุมหัวคะแนนหรือว่าต้องมีการแก้ซ่อม อันนี้พูดจริงๆนะถ้าสมมติว่าการเมืองแบบเก่า เจ็ดแปดวันนี้เราต้องประเมินตามโพลเลยว่าชุมชนไหนแหว่งไปต้องซื้อซ่อมเท่าไหร่ต้องซื้อทับอีกเท่าไหร่เพื่อนเราแทบจะไม่ต้องคิดเรื่องนี้พอเราทำง่ายๆ ทำผ่านโซเชียลบอกความเจตนารมณ์ความต้องการของเราผ่านจากเราส่งตรงถึงผู้เลือกตั้งโดยตรงข้ามหัวคะแนนไปเลยนี่คือสิ่งนี้ทำสองคือเดินลงพื้นที่วันที่เก้านี้จัดปราศัยเนี่ยทำง่ายๆไปตามสเต็ปจนไปถึงวันเลือกตั้ง สุดท้ายคะแนนจะได้เท่าไหร่ก็เราไม่ได้มุ่งหวังในผลมากถึงขนาดจะต้องไปใช้วิธีการบางอย่างที่ มันผิดไปจากกฎหมายผิดไปตามครรลองคองธรรมของระบอบประชาธิปไตยทำไปตามวิถีทางของเราเน้นความถูกต้องเป็นหลัก
อะไรคือความเป็นจูรีที่จะบอกกับประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงครั้งนี้ครับ
คือเหมือนเดิมเธอสโลแกนเลยเนี่ยร่างทรงชาวบ้านจิตวิญญาณประชาชน จูรี่พร้อมที่จะคือตัวตนของเราได้บัวเรามูกปากหูตาหลับโลได้ถึงความต้องการของคนถูกชนชั้นเพราะนั้นฉันยังพร้อมที่จะเป็นร่างทรงให้กับเธอทุกอาชีพทุกความเดือดร้อนทุกชนชั้นวรรณะและพร้อมที่จะเป็นลำโพงเป็นปากเสียงทำให้คนคนหลากยาคนจันกลางมนุษย์เงินเดือนผู้ประกอบการแม่ค้าแม่ขายเจ้าส่วนยางส่วนปาล์มเสียงดังขึ้นเพราะฉันภาวนาตัวว่าฉันจะเป็นลำโพงของคนหาดใหญ่คนสงขลาและก็คนใต้รวมถึงปวงชนชาวไทยทุกคนให้เสียงดังขึ้น
ถามทนายนิดหนึ่งว่านโยบายหลักๆที่จะนำไปหาเสียงมีอะไรบ้าง
ครับ <coughs> ชาติพัฒนากล้าเป็นพรรคเดียวที่ชัดเจนเรื่องนโยบายหาเงินเข้าประเทศ พรรคอื่นอาจจะมีนโยบายการใช้เงินต่างๆนานานะครับแต่พรรคชาติพัฒนากล้ามีนโยบายหาเงินใหม่ให้ประเทศ ห้าจุดห้า ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราชัดเจนคือการหาเงินเข้าประเทศแล้วก็การรื้อโครงสร้างทางเศรษฐกิจ จะสังเกตว่านโยบายแต่ละนโยบายของชาติพัฒนากล้าไม่ใช่ใช้เม็ดเงินอัดเข้าไปแต่เป็นการรื้อโครงสร้างและเราพูดชัดเจนอยู่พรรคเดียวรื้อโครงสร้างพลังงาน ตัดค่าการกลั่นที่ไม่เป็นธรรมตัดค่าการตลาดที่ไม่เป็นธรรมน้ำมันถูกลงค่าไฟถูกลงรื้อโครงสร้างการเข้าถึงสินเชื่อ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับแก้กฎหมายสามารถทุกคนเข้าในระบบสินเชื่อได้นี่คือสิ่งที่เราทำเพราะเราเป็นพรรคโอกาสนิยมไม่ใช่พรรคเรื่องของการใช้เงินมาเป็นประชานิยมครับผม
อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกันใช้สิทธิ์ให้เยอะๆในวันที่ สิบสี่ นี้
อืม ก็เชิญชวนนะครับพี่น้องในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่พี่น้องคลองอุตภเปารวมถึงเขตอื่นๆเช่นเขตที่ เขตที่สามเขตที่เก้าเขตที่หนึ่งแล้วก็ทั่วจังหวัดนะครับแม้ว่ากาเราทั้งสี่คนในนามผู้สมัครแต่ละเขตไม่ได้ก็ฝากลงให้กับพรรคถ้าอยากจะให้พรรคไปช่วยเรื่องของปากท้องเรื่องของลดค่าครองชีพต่างๆเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักก็ฝากกาเบอร์สิบสี่ในบัตรสีเขียวส่วนบัตรสีม่วงก็ดูได้ตามแต่ละเขตเลยเขตจูรีเองคือหมายเลขแปดเขตทนายอาร์มเขตเก้าคือหมายเลขแปดทนายอาจารย์ประสิทธิ์เขตที่สามหมายเลขสามเขตหนึ่งน้องกันนวกันก็หมายเลขสามอันนี้ก็ ปรารถนาจะกาใครก็ได้ตามใจชอบเราไม่ต้องบังคับขู่เข็นของแต่ละคนเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยากฝากไว้นะครับ ชาติพัฒนากล้ากับเราแนวทางที่จุลีทำแนวทางที่ทุกคนเราทำ คือการสร้างการเมืองใหม่แล้วทุกคนจะมาพลิกประวัติศาสตร์วันนี้ ไม่ใช่แค่คุณแต่เป็นเรื่องของลูกคุณหลานคุณ จะมีโอกาสเข้ามาทำงานการเมืองแล้วก็พัฒนาบ้านเมืองได้เอง เลือกเราการเมืองเปลี่ยนแน่นอนชาติพัฒนากล้าครับ
ขอบคุณครับ